ถ้าไม่มีตัวตนนะครับ ต่อไปจะไม่มีที่ยืนนะครับ จะมาทำแบบวันละ ห้าสิบ คลิปบอกโปรอย่างเดียวไม่ได้ ก็จะต้องมีแบบสร้างตัวตนด้วยนะสังเกตคนที่ทำบอกโปรเดี๋ยวนี้นะครับออกมาสร้างตัวตนกันทุกคนเลย ก็คือออกมาเล่าเรื่องราว สร้างตัวตนมันดูเหมือนยาก มันคือการออกมาเล่าเรื่องราวที่มีความเชื่อมโยงกับคนดู เพื่อให้คนจดจำว่าเราเราคือใครชื่ออะไรและเขาเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ที่มีความโดดเด่นทางด้านไหนนะครับแล้วก็ชื่อนะครับชื่อช่องอะไรเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยที่ผมมาดูเนี่ยนะครับชื่ออ่านยากมากนะครับภาษาอังกฤษอ่ะอ่านยาก ถ้าเราลูกค้าเราคือคนไทยอ่ะนะครับตั้งชื่อให้มันอ่านง่ายๆหน่อยนะครับชื่อเราตามด้วยตลาดที่เราทำอยู่ keyword ที่เราทำอยู่ แบบที่ผมบอกเมื่อกี้อะไลฟ์นำส่งตาม keyword ก็คือไลฟ์นี้ขายรองเท้านำส่งให้กับคนดูขายรองเท้า ช่องของเรานะครับเราเกี่ยวกับอะไร ตั้งชื่อให้มันอ่านง่ายๆหน่อย และก็ keyword เนาะเกี่ยวข้องกับอะไรสั้นๆนะครับปุ๊ระเบิดขวดอ่าไอ้ปุ๊นี่มันจะต้องเป็นนักเลงแน่นอนนะครับอะไรอย่างเงี้ยคนที่เป็น Gen Z ไม่รู้แล้วว่าปุ๊ระเบิดขวดคืออะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้ดู สองสี่เก้าเก้านะพานครองเมืองนะฮะ